สวัสดีค่ะ วันนี้เกิดพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะพี่ๆขาใครที่กำลังมองหา MAZDA สอง นะคะ ไปใช้งานสักหนึ่งคันดูวันนี้เกดมีโปรโมชั่นปลายปีมาฝากค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าตัว MAZDA สอง เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม นะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ตัวเกียร์ออโต้เป็นตัวเครื่องยนต์ Skyactiv แล้วเรียบร้อย คันนี้ราคาถูกราคาพิเศษเลยราคาหน้าป้าย สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทไม่ต้องเอาไปค่ะ มีราคาโปรโมชั่นส่งท้ายปีให้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถ คันนี้ผ่อนถูกมากนะผ่อนประมาณ ห้าพันห้าร้อย ประมาณนี้นะคะ ตลอดอายุสัญญา ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official นะคะ จะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัว MAZDA สอง คันนี้กันเลย คันนี้นะคะได้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย Skyactiv เป็นตัว High Connect นะคะ สีเนี่ยเสมอสวยรอบคันนะคะ ไฟด้านหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกค่ะ ด้านล่างมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกนะ อันนี้ตรงรุ่นคู่หน้าเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ ระบบเกียร์ระบบเบรกต่างๆเนี่ยทีมช่างของเรานะคะ มีการตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อย เครื่องยนต์นะคะ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรนะคะ Skyactiv เบนซินนะลูกค้า แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีการเกิดอุบัติเหตุค่ะ คานด้านหน้าพลาสติกต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพดีทั้งหมดเลย แล้วฝากระโปรงคันนี้ก็ไม่มีการไขใดๆค่ะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะ ล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวสเปคเดิมจากโรงงานมาเลย มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น หนึ่งเก้าห้าทับหกศูนย์ อาร์ หนึ่งห้า ค่ะ แม็กสีวงสีเส้นไม่คดไม่ดุ้งใดๆนะคะ ในส่วนของตัวภายในแถวสองเนี่ยได้เป็นตัวเบาะนะคะ สภาพดีมาก เป็นตัวเบาะโทนสีดำเดินด้ายสีแดงค่ะ โครงสร้างรถยนต์ฝั่งซ้ายมือ หัวและด้านข้างประตูต่างๆ ไม่มีการไขใดๆไม่มีการสาดสี การพ่นซีล การพ่นซอกค่ะ ไล่ขึ้นไปด้านบน ยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์นะคะ ชัดเจนเดิมๆจากโรงงาน รอยด้านข้างประตูต่างๆ คันนี้ก็ไม่มีการไขเช่นเดียวกันค่ะพี่ขา ในส่วนของตัวภายในเนี่ยคุมโทนดำทั้งหมดเลยนะ ร่องรอยการใช้งานน้อย และคันนี้นะคะ full option มาก ได้เป็นตัวกุญแจ keyless มาพร้อมกับตัวกดปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะคะ มีปุ่ม Engine Start Stop ให้ แอร์นะคะ ได้เป็นตัวแอร์ระบบออโต้ค่ะ มีตัวจอยสติ๊กให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวการควบคุมเครื่องเล่นต่างๆด้วย เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะ เครื่องเล่นน่ะสามารถควบคุมในการ touch screen ก็ได้ หรือว่าพวงมาลัย multifunction หรือว่าตัวจอยสติ๊กตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวให้ดูราคาก่อน ใครที่กำลังมองหามาสด้านะคะ ราคาดีๆ ราคาถูกนะ ราคาส่งท้ายปีเอาคันนี้ไปได้พี่ๆ ราคาหน้าป้าย สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทไม่ต้องเอาไป เอาไปเลยนะ ราคาพิเศษอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ได้เลยนะคะ หรือว่าทาง ไลน์ แอด Official ที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้าง คันนี้จะได้เป็นตัวแบบแฮชแบ็กห้าประตูนะ สีในเสมอสวยรอบคัน แล้วก็ทรวดทรงสปอร์ตมากๆเลย MAZDA2 เนี่ยเป็นรุ่นยอดนิยมเหมือนกันนะคะพี่ขาด้านหลังด้านท้ายพอเปิดไปก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะแยะนะ เนี่ยมันจะลึกลงไปไม่กว้างนะคะ แต่ว่ามันจะลึกลงไป ฉากกั้นท้ายมีมาให้ไม่ใช้งานถอดออกได้นะคะ โครงสร้างรถยนต์ด้านท้ายของตัวรถเนี่ยไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆค่ะ ฝาท้ายเป็นตัวฝาท้ายเดิมนะคะ และได้สองตัวด้ามจับประตูทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาสามารถใช้ในการล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้ค่ะพี่ๆค่ะรับประกันเลยว่าได้รถสวยตรงปกแน่นอน โครงสร้างซ้ายโครงสร้างขวานะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะรอยเม็ดอาร์ก็เหมือนกันทั้งสองฝั่ง ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ๆนะระบุในสัญญาซื้อขายอย่างชัดเจนค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันนะคะกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะสี่บานประตู มาพร้อมระบบ central lock กุญแจ keyless กับปุ่มสตาร์ทแบบนี้ค่ะ ในงบราคาถูกมาก ราคาส่งท้ายปีอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจตัวมาด้าด้านหลังเกตคันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเสงค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ